บางคนคิดว่าการที่คนเรามาพอใจกับของที่ตัวมีอยู่แล้วจะทำให้ผู้นั้นไม่คิดก้าวหน้าจะมัวแต่หลงชมบารมีตัวเองเข้าใจไปอย่างนี้ก็มีซึ่งถ้าพิจารณาจากเหตุผลและข้อเปรียบเทียบที่ว่ามาแล้วกลับจะเห็นตรงกันข้าม อ่ะมาต่อกันเลยนะครับคำบาลีว่าสันตุถินั้นมูลศัพท์เดิมว่าสันโตสะนะสังบวกกับตุสะนะครับแผงเป็นสันโตสะเขียนเป็นแบบบาลีสันสกฤตเป็นสันโตสะก็คือเปลี่ยนจากสอเสือเป็นสอฤาษีนะและแปลงเป็นภาษาไทยว่าสันโดษโดยนัยยะนี้ที่เราแปลสันตุถิว่าความสันโดษอย่างที่แปลกันอยู่ทั่วไปนั้นจึงเป็นการแปลย้อนหลังคือไปคว้าเอามูลศัพท์เดิมมาเป็นคำแปลการแปลแบบนี้ถึงจะแปลแล้วก็เหมือนยังไม่ได้แปลคือไม่ทำให้คนที่ยังไม่รู้ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นหากจะแปลให้เป็นที่ทราบกันในวงคนไทยแล้วสันตุถิหรือสันโดษนั้นแปลว่ายินดีกับของของตนสันแปลว่าตนตุสะหรือโตสะแปลว่ายินดีอ๋อ หรือจะแปลว่าขอบใจพอใจอิ่มใจจุใจสุขใจกับของของตนก็ได้ซึ่งรวมความแล้วคือพอใจกับของของตนในทางปฏิบัติท่านแยกเป็นสองขั้นคือสันโดษขั้นนักบวชกับสันโดษขั้นชาวบ้านเคร่งครัดต่างกันในที่นี้ขอพูดหนักไปทางชาวบ้านตามเจตนารมณ์ของข้าพเจ้าเองสันโดษสาม ก่อนอื่นให้จับหลักไว้ก่อนคือความดีใจสุขใจอะไรต่างๆที่ว่ามานั้นที่เป็นสันโดษต้องมีลักษณะสามอย่างดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง สเกนะสันโดษยินดีตามมี สอง สเตนะสันโดษยินดีตามได้ สาม สเมนะสันโดษยินดีตามควรนี่แยกลักษณะของความยินดีที่เรียกว่าสันโดษตามพระพุทธประสงค์เราจำเอาง่ายๆว่ายินดีในของที่มีที่ได้ที่ควร ยินดีตามมีเป็นยังไงข้อแรกสเกนะสันโดษยินดีของที่มีหมายความว่ายินดีกับของที่ตนมีอยู่แล้วคือสิ่งที่มันเป็นของเราแล้วความยินดีกับของตนนี่แหละคือสันโดษแล้วก็อันนี้แหละที่ถูกใครๆชอบหาว่าไม่ดีโดยที่เข้าใจว่าการมัวพอใจอยู่กับของตัวเองทำให้คนไม่คิดก้าวหน้าและมักจะกล่าวหาคนประเภทนี้ทำให้บ้านเมืองไม่เจริญเสียงอย่างนี้ได้ยินอยู่ทั่วไปแม้ทุกวันนี้ก็ยังได้ยินอยู่ข้าพเจ้าจะไม่ปรักปรำลงไปทีเดียวว่าคำกล่าวหาคนพอใจกับของของตนว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นการพูดถูกหรือพูดผิดแต่จะขอถามท่านผู้อ่านว่าคนสองประเภทนี้เองชอบคนประเภทไหนและท่านเห็นว่าคนประเภทไหนที่ทำความเจริญให้แก่บ้านเมืองได้มากคือคนประเภทกกับประเภทขนะครับสองอันคู่กันเนาะคนรักตัวกับคนไม่รักตัวคนรักพ่อแม่ของตัวกับคนไม่รักพ่อแม่ของตัวคนรักเมียของตัวกับคนไม่รักเมียของตัวคนรักลูกของตัวกับคนไม่รักลูกของตัวคนรักครอบครัวของตัวกับคนไม่รักครอบครัวของตัวคนรักญาติพี่น้องของตัวกับคนไม่รักญาติพี่น้องของตัวคนรักงานของตัวกับคนไม่รักงานของตัวคนรักประเทศชาติของตัวกับคนที่ไม่รักประเทศชาติของตัว ขอถามเพียงเท่านี้ก็พอ โปรดนึกตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าฝ่ายไหนดีกว่ากัน เอาอย่างนี้ก็ได้ สมมุติว่าท่านเป็นหญิงสาว มีหนุ่มสองคนมาขอความรัก เขาอยากจะแต่งงานด้วย คนหนึ่งบอกกับท่านว่าเมื่อเขาแต่งงานแล้ว เขาจะเป็นคนรักลูกรักเมีย กับอีกคนบอกว่าเขาจะไม่รักเมียตัวเอง แต่จะพยายามหาเที่ยวรักเมียคนอื่น คนสองคนนี้ท่านจะเลือกรักใคร หรือไม่เช่นนั้นสมมุติว่าท่านจะได้ฝากเนื้อฝากตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อสร้างชีวิตให้เจริญ ระหว่างผู้ใหญ่สองคน คนหนึ่งรักลูกน้องของท่านเอง อีกคนเกลียดชังคนของตัว ไปมัวแต่ยกคนของคนอื่น ท่านจะเลือกฝากตัวกับใคร คิดดู ถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่ล่ะ จะรับคนเข้าอยู่ในปกครอง จะเลือกเอาคนที่จงรักภักดีกับนายตัว หรือเอาคนที่คอยเฝ้าแต่นินทาว่าร้ายนายตัว ไปเที่ยวประจบเอาดีกับนายคนอื่น ท่านจะเลือกเอาใคร ไม่อีกที ตีต่างว่าท่านจะเลือกคนเป็นผู้แทนราษฎร เข้าไปคิดอ่านสร้างบ้านสร้างเมืองในสภา ท่านจะเลือกคนที่รักชาติบ้านเมืองของตัวเอง หรือเลือกเอาคนที่วิ่งพล่านไปภักดีกับไทยต่างด้าวเท้าต่างแดน ถามท่านเท่านี้แล้วก็โปรดตรองดูแล้วกัน คนประเภทกที่เป็นคนรักตัวรักผู้คนและประเทศชาติบ้านเมืองของตัวใช่ไหมที่ท่านชอบ แน่นอน ถ้าท่านชอบคนประเภทนี้ก็หมายความว่าท่านชอบคนมีสันโดษ ก็คนอย่างนี้แหละที่เรียกว่ายินดีกับของของตน เขียนมาถึงเรื่องความยินดีกับของที่ตนมี ซึ่งเรียกว่าของของตน ให้นึกสังหรณ์ใจว่าจะถูกแย้งจากท่านที่เป็นนักแย้ง จึงขอพูดขัดไว้เสียเลยว่าให้เป็นการขัดแย้งตัวเองเพื่อการข้างหน้า คือมีปัญหาว่าถ้าของที่เรามีอยู่มันเป็นของไม่ดี เราจะต้องยินดีด้วยหรือไม่ และถ้าหากคิดแก้ไขหรือเปลี่ยนใหม่จะเป็นการเสียสันโดษหรือไม่ เพราะพระท่านว่าให้ยินดีกับของของตน ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ตัวเราเป็นขี้กลากเราจะต้องยินดีหรือพอใจกับขี้กลากที่ตัวเรานั้นหรือไม่ ถ้าแย้งมาอย่างนี้ก็ต้องถามย้อนว่าขี้กลากนั้นมันเป็นของเราหรือไม่ใช่ เราก็จะได้คำตอบว่าขี้กลากนั้นมันไม่ใช่ของของเรา เราไม่ได้ชอบมัน ไม่ได้หวงแหนมัน เรามีแต่จะรักษาให้มันหายไปเสียด้วยซ้ำ ถ้าเป็นของที่หยิบโยนทิ้งได้ เราก็คงจะขว้างทิ้งไปเสียนานแล้ว นั่นแสดงว่าขี้กลากที่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องยินดีกับมัน และมันไม่เสียสันโดษในข้อที่ว่ายินดีกับของของตน เปรียบเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านสั่งให้เราดำรงรักษาทรัพย์สมบัติของวงตระกูล เราก็ได้รับปากท่านไว้แล้ว ครั้นท่านสิ้นใจ ท่านได้มอบมีดอิโต้ไว้ให้เราเล่มหนึ่ง แต่ที่ตัวมีดนั้นมีสนิมเกรอะอยู่ ขอถามว่าในการรักษาสมบัติของวงตระกูลนั้น เราจะรักษาสนิมที่ตัวมีดด้วยหรือไม่ ก็ต้องตอบว่าไม่เพราะมีดเท่านั้นเป็นของเราส่วนสนิมไม่ใช่ ถึงจะขูดจะขัดให้สนิมร่วงหมดไป ก็ไม่มีใครเขานินทาว่าผลาญสมบัติของวงตระกูล เช่นเดียวกันที่ว่ายินดีกับของของตนนั้น ก็หมายความว่าท่านให้ยินดีกับสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเท่านั้น ถ้าคนป่วยจะถือว่าการยินดีด้วยโรคในตัวเป็นสันโดษก็ผิด ถ้าคนติดคุกจะยินดีกับโซ่ตรวนก็ไม่ถูก เป็นโมหะสันโดษทั้งสิ้น คือสันโดษด้วยฤทธิ์โมหะ ความเขลาความหลงงมงายต่างหาก บางคนคิดว่าการที่คนเรามาพอใจกับของที่ตัวมีอยู่แล้วจะทำให้ผู้นั้นไม่คิดก้าวหน้าจะมัวแต่หลงชมบารมีตัวเองเข้าใจไปอย่างนี้ก็มีซึ่งถ้าพิจารณาจากเหตุผลและข้อเปรียบเทียบที่ว่ามาแล้วกลับจะเห็นตรงกันข้ามคือคนที่รู้จักรักตัวรักลูกรักเมียรักประเทศชาติเป็นคนทำความสุขความเจริญได้มากกว่าเป็นไหนๆนี่เราคิดอย่างโลกโลกธรรมดานี่แหละความเจริญรุ่งเรืองของชาติก็ดีของศาสนาก็ดีที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ใครเป็นคนทำโปรดตรองดูคนรักชาติรักศาสนาหรือคนเกลียดชาติเกลียดศาสนาของตนเป็นคนทำโปรดตอบเองแล้วลองนึกถึงพวกคนยุ่งๆทั้งหลายสิมีเงินนับสิบสิบล้านแล้วยังไม่พอยังไปเที่ยวรีดนาทาเรนเอาชาวบ้านในทางผิดอยู่อีกช่อลาดบังหลวงก็มีนั่นเพราะขาดสันโดษความยินดีกับของของตนอย่างว่านั่นแหละลงได้เมียตัวไม่รักแต่ไปเที่ยวรักเมียคนอื่นเขาอย่างนี้ไม่ยุ่งแล้วจะไปยุ่งเมื่อไหร่การที่ท่านสอนให้ยินดีกับของของตนนั้นก็คือสอนให้เรารักเมียตัวเองเท่านั้นใครจะไปเห็นว่าท่านสอนไม่ดีก็แล้วแต่ นะครับอาจารย์ท่านก็ ดึงสโตกไว้ตรงนี้นะก็ก็สอนแล้ว ใครไม่เชื่อไม่โอเคก็แล้วแต่ <laughs> นะครับน่ารักมากเลยเนาะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะก็อันนี้เป็นยินดีแบบแรกนะครับยินดีตามมีนะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ยินดีตามได้นะครับแล้วก็ยินดีตามควรใน อี พี ถัดๆไปนะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ